ท่าเปลี่ยนนะท่าเปลี่ยนเรามาเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรไปดูกัน ปกตินะครับเวลาเราเต้นเนี่ยมันก็จะเต้นขวาด้วยซ้ายด้วย แต่อีท่าที่จะเปลี่ยนเนี่ยนะครับท่าที่จะเปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะท่านี้เนี่ยท่าสุดท้ายเนี่ยครับถ้าเกิดว่าทำไม่ได้งงแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะติดนิดนึง หมายความว่านะครับวันนี้ครูคิมจะมีท่าให้ลองมาใช้ในท่าเปลี่ยนอยู่ 3 ท่านะครับท่าแรกที่นักเรียนที่จะเห็นกันเลยง่ายๆเลยนะครับที่เป็นท่าเปลี่ยนพื้นฐานเนี่ยมันจะใช้ท่า V step double knee หมายความว่า V 1 ท่าแล้วก็ double knee อีก 1 ท่านะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเราเต้นแต่ละท่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด 8 beat ใช่ไหมครับ8 beat 8 beat 8 beat มันจะเต้นอยู่ 8 อยู่ 4 รอบเพื่อให้ได้ใน 1 ห้องเพลง 1 ห้องเพลงมันมี 32 จังหวะ 8 ที่ 1 เอาไปแล้วนะครับ 8 ที่ 2 เอาไปแล้วก็คือเป็น 16 beat 8 ที่ 3 ก็เป็น 24 beat นะครับ อี 8 สุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ 2 ท่าประกอบ เพื่อมันจะให้ได้ครบ 32 32 ก็คือสุดท้ายเนี่ยต้องแบ่งขวาแล้วก็ไปเป็นซ้ายด้วย เพราะฉะนั้นใน 8 สุดท้ายถ้านักเรียนทำ8 เต็มๆ โดยใช้ท่าเดี่ยวเต็มๆอ่ะมันจะไม่ออกซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นในท่าสุดท้ายมันจะต้องแบ่งคนละครึ่งนะครับ 4 4 นะครับ 4 แรกนะครับในท่านี้ที่ครูจะให้นักเรียนลองเปลี่ยนอยู่ 4 แรกเป็นท่า V step แล้วก็ 4 ที่ 2 เป็น double knee นะครับในท่าแรกนะครับ V double knee นั่นเอง V 4 แล้วก็ double knee อีก 4 นะครับอันนี้คือท่าเปลี่ยนในชุดที่1นะครับชุดที่ 2 ก็คือ Mambo Three Way Cha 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 อันเนี้ยท่าเนี้ย Mambo Three Way Cha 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 เนี่ยมันไม่ใช่ 4 และก็ 4 มันจะเป็น 6 2 นะครับคือทำยังไงก็ได้นะครับให้ท่าสุดท้ายจากการเปลี่ยนขวาเป็นซ้ายเนี่ยมันครบ 8 จังหวะนะครับไอชุดที่2เนี่ยครับ Mambo Three Way แล้วก็ Cha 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 เนี่ยมันจะได้อยู่ 6 2 นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า 6 2 มันนับยังไงนะครับท่าสุดท้ายก็เป็น leg curl single single double leg curl single single double มีท่าอะไรมาประกอบกันบ้าง ถ้านักเรียนเข้าใจว่า V step double knee มันแบ่ง 4 4 เช่นกันนะครับ leg curl single single ก็จะแบ่ง 4 4 โดย 4 แรกก็จะเป็น leg curl 4 ที่ 2 ก็จะเป็น double knee นะครับนักเรียนจำอย่างนี้ก่อน ถ้าเปลี่ยนสุดท้ายนะครับเวลาเราเต้นอ่ะชุดที่ 1 ก็คือ V step double knee ชุดที่ 2 ก็คือ Mambo Cha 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 Mambo Three Way Cha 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 ชุด 2 นะครับ ชุดที่ 3 ก็คือ leg curl single single double โดยท่าก่อนหน้านั้นมีท่าอะไรไปเต้นกันก่อนนะครับ ไปกันแบบช้าๆ ถ้าเรียนเข้าใจแบบนี้ถ้าเรียนเข้าใจแบบนี้นะครับ ค่อยๆฟังนะครับ ฟังคุณครูไปก่อนนะครับ แล้วเรียนค่อยๆค่อยๆฟัง ค่อยๆฟังและทำความเข้าใจ ไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรรีบเนาะนะครับ ก็ค่อยๆฟังกันไปก่อน ชุดแรกครูจะทำท่าแรกก็คือทำ grapevine นะครับ grapevine L ไปด้านหน้านะครับท่าที่2 leg curl กลับมา นะครับท่าที่ 3 ก็จะเป็นท่า step knee นะครับแล้วท่าที่ 4 ชุดที่ 1 เราจะเอา V step double knee มาใส่นะครับรอบที่ 2 เราจะเอา Mambo Three Way cha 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 มาใส่ แล้วก็ท่าที่ 3 ก็จะเป็น leg curl single single มาใส่ เราไปดูกันนะครับ โดยท่าแรกเราทำ grapevine L ก่อนใช่ไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 leg curl ถอยลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ 2 8 แล้วนะครับ 8 ที่ 3 จะเป็น step knee นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ที่ 4 รอบแรกเราจะทำเป็น V step double knee 1 2 3 4 มาได้แค่ 4 ใช่ไหมครับ แล้วก็ตีเข่าข้างข้างอะไรข้างซ้ายใช่ไหมครับ เป็นอีก 4 beat ก็จะเป็น 8 5 6 7 8 ก็จะครบละนะครับตะกี้เราทำขวาใช่ไหมครับ ทีนี้ท่านี้ V step double knee มันจบ 8 ตรงเนี้ยมันบังคับให้เราต้องออกซ้ายละนะครับ เพราะฉะนั้นซ้ายนะครับเราก็ต้องเริ่มท่าของฝั่งขวาก็คือท่าแรกก็คือ grapevine L นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้เราก็ทำไปเหมือนเดิมนะครับ leg curl มา 8 ใช่ไหมครับ step knee มา 8 นะครับ step knee มา 8 แล้วนักเรียนเอาท่า V step เนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวานะครับ V 4 T นะครับแล้วก็ double knee นะครับ 7 8 มันก็จะบังคับไปเป็นออกขวานะครับพอเราใส่ V double knee สุดท้ายเปลี่ยนขวาเป็นซ้าย V double knee จากซ้ายเป็นขวา อันนี้คือชุดแรกที่นักเรียนทำไปก่อนนะครับ เราจะเต้นแค่หนึ่งรอบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 step knee 1 2 3 4 5 6 7 V 1 2 double knee 5 6 7 8 แล้วไปฝั่งซ้าย grapevine 1 2 3 4 5 6 leg curl 1 2 3 4 5 6 step knee 1 2 3 4 5 6 V double 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนท่าที่ 2 ที่ท่าเปลี่ยนนะครับ Mambo Three Way cha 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 Mambo Three Way cha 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 นักเรียนครูจะสอนนักเรียนทำแค่ Mambo Three Way cha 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 ส่วนท่า grapevine leg curl step knee นักเรียนยังคงทำเหมือนเดิม พอนักเรียนจบ step knee เสร็จนักเรียนเอาท่านี้มาใส่นะครับ Mambo Three Way cha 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 6บวก2เป็น 8 นะครับทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 6 แล้ว cha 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 นะครับ cha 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 ขาขวาขึ้นไปเปลี่ยนซ้าย 7 และ 8 นะครับ ก็ 7 และ 8 แล้วออกซ้ายเลยนะ เพราะว่าขาซ้ายอยู่หลัง นักเรียนก็ทำ Mambo Three Way เลย 1 2 3 4 5 6 cha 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 ขาซ้าย cha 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 นะครับ มันแค่ 1 และ 2 นะครับ เมื่อกี้เราไป 6 บวก 1 และ 2 ก็จะเป็นช้าช้าช้านักเรียนก็เริ่มขาขวาไปเลยนะครับเรียนฝึกท่านี้นะครับ Mambo three way 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 พอเรียนทำท่าแบบนี้ได้ละ คล่องละ Mambo three way ชาชาชานักเรียนก็ต้องเริ่มตั้งแต่เวลาเราจะเอาท่านี้มาเปลี่ยนใช่ไหมครับนักเรียนก็ทำ grapevine leg curl กลับมา step knee จบ step knee แบบไหน สมมติว่าจบ knee แบบ จบ knee แบบนี้ใช่ไหมครับ จบ knee แบบนี้ปุ๊บ นะครับ จบ 8 ตรงนี้นักเรียนก็ใส่ Mambo three way Mambo three way ตึ๊กชาชาชาจบชาชาเสร็จนักเรียนก็ครบ 8ละก็ต้องเปลี่ยนเป็นฝั่งนี้เป็นท่าแรก grapevine ขึ้นไป แล้วก็ถอยลงมา ใส่ knee จบแล้วก็ทำ Mambo three way ตึ๊ดตึ๊ดชาชาชาก็เริ่มฝั่งขวาไปฝั่งนี้นะครับอ่ะประมาณนั้นใครยังไม่เข้าใจต้องเข้าใจใครยังไม่เข้าใจต้องเข้าใจแล้วแหละนะครับ เพราะว่าครูจะสอนละเอียดมากนะครับครูจะสอนละเอียดมากว่างั้นเถอะนะครับ ส่วนท่าที่3นะครับท่าที่ 3 เป็นท่านี้นะครับ leg curl single single double นะครับ1 2 3 4 คือท่านี้ 4 แรกก็คือ leg curl นะครับ4ที่ 2 ก็คือ double curl นะครับ1 2 3 4 4 แรกกับ 4 หลังบวกกันได้ 8 beat นะครับ เอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ พอเราจะใส่ท่านะครับนักเรียนก็เริ่มขาขวาก็เป็น grapevine leg curl step knee พอจบ step knee แบบนี้นะครับ จบแล้วก็นักเรียนต้องเปลี่ยนขา ปึ๊บปึ๊บนะแล้วก็ double curl นะครับอ่ะวิธีการเปลี่ยนขานะครับ จะเปลี่ยนได้นักเรียนต้องครบนะครับ นับท่าที่1 grapevine ครบ 8 สุดท้าย ไอ้สุดท้าย step knee สุดท้ายก่อนที่มันจะไปเปลี่ยนท่า นักเรียนต้องนับ step knee ให้ครบ 8 ครบ 8 ก่อนนะครับ 8 เสร็จแล้วค่อยทำท่าเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น V step double knee ไม่ว่าจะเป็น Mambo three way cha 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 ไม่ว่าจะเป็น leg curl single single double นะครับนักเรียนต้องได้ท่าพวกนี้ก่อน ถ้าสมมติว่ามันติดนักเรียนจะไปต่อได้ยากนิดนึงนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วสำหรับใครนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากให้ครูทำท่าอะไรนะครับรบกวนนักเรียนคอมเมนต์ให้ครูหน่อยนะครับคอมเมนต์ให้ครูหน่อยว่า อยากให้ครูทำอะไรเพิ่มนะครับ เข้าใจหรือไม่เข้าใจฝากคอมเมนต์ให้ครูหน่อยนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับจะมีตัวตะกร้าสินค้าขึ้นมานะครับตอนนี้ครูทำ affiliate ของ Shopee นะครับเป็นถุงเท้านะครับ ใครที่สนใจก็ลองกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นถุงเท้านะถุงเท้าที่ครูใส่วันนี้ก็คือใส่ไปทำงานด้วย ตอนเย็นก็กลับมาแล้วก็ถ้าจะออกกำลังกายก็ไม่ต้องเปลี่ยนถุงเท้าละนะครับ ก็ใส่คู่นี้ไปออกกำลังกายได้เลยนะครับ ช่วงนี้ทางกรุงเทพนะครับ หลาย ๆ จังหวัดอาจจะมี PM 2.5 นะครับ ก็ ต้องลดนะครับหรืองดการออกกำลังกายกลางแจ้งไปเลยนะครับอาจจะต้องเต้นที่บ้านอาจจะต้องใช้คลิปครูเต้นที่บ้านไปก่อนนะครับอย่าหยุดไปทีเดียวนะครับการออกกำลังกายมันต้องทำได้ต่อเนื่องถ้าเกิดว่าขาดพวกนี้นะครับร่างกายเราจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับขยับเบาๆในบ้านก็ได้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ